เจียเจอ นี่ก็ให้น้องๆ เพิ่นขนเฟืองให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ขอบใจหลายๆ อ่ะ เราก็จะขนเฟือง สบายดีก่อน
สบายดี
น้องชื่อว่าจั่งใด
น้องอุทัย
น้องอุทัยพี่น้อง น้องเพิ่นยังเฮียนอยู่เนาะพี่น้อง นี่สบายดี
สบายดี
น้องชื่อจั่งใด
ชื่อวัด
ชื่อวัด มาพี่น้อง ตอนนี้สาวจ่อยก็สิได้ไปนาแล้วพี่น้องเนาะ ก็มาทักทายสบายดีก่อน สวัสดีค่ะ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้อมสาวจ่อยนะพี่น้อง สบายดีพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะพี่น้อง FC ที่น่ารัก มื้อนี้สาวจ่อยก็จะไปเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง จะไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนาของแม่เฒ่านะพี่น้อง ตอนนี้สาวจ่อยก็กำลังสิย่างไป มาเอาเงินให้น้องๆ เพิ่นก่อน มาพี้ มาพี้ มาพี้เร็ว โอ้ย ผลงานของการขนเฟืองให้เอื้อยจ่อยนะพี่น้องเนาะ คนละ 2,000 เอาไว้ไปซื้อขนมเด้อ อ่ะ ขอบใจก่อน จั่งได้เฮ็ดจั่งใด เออ เอาเงิน 2,000 อ่ะ
ขอบใจ
เด้อ ไป บ๊ายบาย อ่ะ พี่น้อง น้องๆ เพิ่นขนข้าวให้ ขนเฟืองให้สาวจ่อยก็จะแบ่งปันนะพี่น้อง ถึงว่าเฮาสิบ่ได้มีอีหยัง แต่เฮาก็ใช้คน บ่ได้ใช้ล้าเลยพี่น้อง เฮาใช้แล้ว เฮาใช้แล้วเฮาก็ต้องเอาเงิน ตอนนี้เฮาก็เตรียมตัวไปนานะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเตรียมตัวไปนาก่อน มันก็สวยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 6 โมงพี่น้อง ย้อนจากว่าสาวจ่อยหั้นขนเฟือง สิเตรียมออกนา อ่ะ ตอนนี้เฮาก็เตรียมไป เดินไปนาพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิไปนา ตอนนี้เดินทางไปนาไปเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ ทางหน้าก็จะเป็นแม่ แม่เพิ่นจะย่าง เอ้า อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดหยังสิพี่น้อง อ๋อ บ่อนที่เก็บกู้ระเบิดนะพี่น้อง สถานที่ที่เพิ่นพักเซาหรือว่าตรวจระเบิด ไป เฮาก็ย่างไปนาเซ บรรยากาศมื้อนี้ก็งามแฮงพี่น้องเอ้ย ฮอดฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว ຮອດລະດູເກັບກ່ຽວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ສາວຈ້ອຍກະຍ່າງ ຍ້ອນວ່າຍ່າງນີ້ກະ ມັນຍັງບໍ່ແຫ້ງພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ສາມາດເອົາລົດມາໄດ້ຫັ້ນນະ ມໍເຕີໄຊມາໄດ້ ກະເລີຍຍ່າງເອົາ. ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆນີ້ກະແດດອອກອ່ອນໆພີ່ນ້ອງ. ຂະໜາດກະ 6 ໂມງເດນີ້ ກະຫາກະ 6 ໂມງ ຍັງແດດສ່ຳນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະຊີວິດຊາວໄຮ່ຊາວນາ ເພື່ອຊິໄດ້ແຕ່ລະບາດ ແຕ່ລະເມັດ ແຕ່ລະໜ່ວຍນະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງໄດ້ມາງ່າຍໆດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເຮົານະ ມີແຕ່ອັນຍາກໆ. ອັນທີ່ໄດ້ຍາກໆນີ້ກໍຄືວ່າສະບາຍໄປມື້ໜ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນທີ່ໄດ້ງ່າຍໆນີ້ ຢູ່ກັບເຮົາບໍ່ດົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດນາອີກເຈົ້າໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນນາຂອງເຮົາເດ້ ນາຂອງຄົນອື່ນພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນະ. ເພື່ອຊິຮອດນາເຮົາກໍບັກໄກໆພີ່ນ້ອງ ພູ ຢູ່ຕິດຕີນພູຕີນຜາພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ ນາສາວຈ້ອຍນະ ບັກໄກໆ ຍັງໄກແຮງພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຫັ້ນຄືໄກໆ ແຕ່ພໍໄດ້ຍ່າງແລ້ວກໍ ໂອ້ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງເຂົ້າເພິ່ນກະ ເມື່ອຍ. ເພື່ອຊິໄດ້ໄປນາແຕ່ລະມື້ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າ ນາຢູ່ໄກກວ່າຄົນອື່ນ ນາຢູ່ສຸດທ້າຍໝູ່ພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງໄດ້ຜ່ານໝອກ ຜ່ານບຸຫຍ້າ ຕ້ອງໄດ້ຜ່ານອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຊິປະສົບຜົນສຳເລັດ ຄົນເຮົານີ້ກະ ຍົກຕົວຢ່າງຄືໄປນານະພີ່ນ້ອງ ໄປແຕ່ເຊົ້ານີ້ກະຍາມນີ້ກະໝອກເຕັມພີ່ນ້ອງ. ເຮົາມາແຕ່ເຊົ້າ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຜ່ານນ້ຳໝອກກ່ອນໝູ່ແມ່ນບໍ່? ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າປະສົບການ ທີ່ພໍ່ທີ່ແມ່ເພິ່ນສອນວ່າ ຊີ້ນຳຊີວິດ ຊີ້ນຳການໃຊ້ຊີວິດ ເພິ່ນຜ່ານຈຸດນີ້ມາກ່ອນ ແລ້ວເພິ່ນອາບນ້ຳຮ້ອນມາກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພື່ອຊິໄປນາແຕ່ລະມື້ໄດ້ກະ ເຮີ້ຍ ນາກະພຸ້ນຢູ່ຕິດຜາພຸ້ນພີ່ນ້ອງ.
ส่วนแม่ก็ถือถ้วย น่าจะเป็นถ้วยแจ่วปลาแดกแล้วพี่น้องบ่มีแนวกินก็ต้องได้กินข้าวใส่ปลาแดก ข้าวนี่ก็กำลังเริ่มออกพี่น้อง มาฮอดนาแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง นี่ มาฮอดไฮ่ฮอดนา ข้าวก็สุกเบิดเลยพี่น้อง พุ้นนะ <laughs> อ่ะพี่น้อง ข้าวสุกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่มีคนเกี่ยวเนาะ พ่อก็เจ็บหัวเข่า เป็นประดงพี่น้อง แม่สาวจ้อยก็ปวดหัวเข่าแหละ ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ปวดประดอกประดง นี่ข้าวเฮาก็สุกเต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้ว อันนี้ก็แม่ลงแต่เว็นพุ้นได้แม่นะ ลูกสาวบ้านนี้
เฮาก็ลง
<laughs> ดาตะแน่แม่นเด้อ หรือว่าดาเจโต โอ้ มื้อนี้ก็เคยนะดีมาเกี่ยวข้าว เพิ่นมาเกี่ยวได้สองมื้อแล้วได้เพิ่นนะ
สองมื้อแล้ว มื้อที่สอง มื้อที่สามนี่แหละ
มื้อที่สามเนาะ
แม่น 3 วันแล้ว
ได้ 3 วันแล้ว แต่สาวจ้อย
3 วันได้นาหกไฮ่
โอ้ เก่งๆ อันนี้เนาะพี่น้อง หลายๆ พ่อๆ แม่ FC เพิ่นก็ถามว่า เกี่ยวข้าวจั่งใดว่าซั่น เกี่ยวข้าวเอามือเกี่ยวบ่ แม่นพี่น้อง เอามือเกี่ยว แล้วบ่ได้ใช้เครื่องจักรเนาะพี่น้อง ย้อนว่า ถ้าสิเอา บางท่านเพิ่นก็แนะนำว่าเป็นหยังคือบ่เอาเครื่องตัดหญ้า
บ่มี
เอาเครื่องตัดหญ้าว่าซั่น
มันจักสิว่าได เคยไปเคยมันก็แม่นพี่น้อง
เนาะ
เออ
เครื่องตัดหญ้านะ
เฮาบ่เคย เฮาบ่คิดว่ามัน
มันยาก
มันยากกว่าเกี่ยวซ้ำนะ ผู้เขาเจ้าเคย เขาเจ้าก็สิว่าง่ายกว่าเกี่ยว แต่เฮา
แม่น
เคยแบบนี้ว่าซั่นซะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดอันนี้ แต่ว่าเขาสิเอาจักรตัดก็ได้อยู่ ถามว่าได้บ่ได้
ได้ แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ลึง แล้วบ่ทันได้เคย ย้อนว่า เวลาเฮาเก็บกู้มันสิยากแม่นบ่
แม่น ถ้าเฮาตัดบ่เป็นมันก็สิเป็นมะยุมะยะนะ แม่น แต่ถ้าว่าบางคนที่เพิ่นตัดเป็นมันก็สิเป็นระเบียบเนาะ เรียนไปจับเจือ
แม่น
แต่เฮาเลยยังบ่ค่อยถนัด ก็เลยว่า
ยังบ่ทันได้เห็นเพิ่นตัด
แม่น
แล้วก็ยังบ่ทันได้ลึงไว้ง่ายซะ
ก็เลยว่า
ก็เลยเอาเกี่ยว อ่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาลงเกี่ยวข้าว อันนี้จะเป็นรอบที่ตอนแรกนะพี่น้อง ตอนเช้าหั้นเกี่ยวไปแล้ว ได้ไฮ่หนึ่ง เอาสมานแม่ตาหน่อยนะ
เอาหมดตา
อันนี้ก็แม่สาวจอยพี่น้องมาสาวจอยก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วล่ะวันนี้ ก็สิเอาน้ำมาไว้ก่อน เกี่ยวข้าวเลย มาพี่น้อง มาพี่น้องสาวจอยสิ เกี่ยวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าสาวจ้อยเป็นหยังคือบ่เอาหญ้าเครื่องตัดหญ้าเป็นหยังคือบ่ใส่เครื่องจักรย้อนว่าหนึ่งเหตุผลคือว่าบ่มีพี่น้องแม่นนะพี่น้องสอง อันนี้แต่พ่อแต่แม่เคยเฮ็ดจังซี่นะ ก็บ่แม่นว่าสิบ่พัฒนาเลยบ่บางท่านเนาะก็อยากพัฒนาอยู่พี่น้อง อยากพัฒนา ก็สิมาโชว์สเต็ปการเกี่ยวข้าวนะพี่น้องสาวไร่สาวนาของเฮาก็ นี่เวลามัดเด้อพี่น้อง บางพื้นที่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะจักตอกแม่นบ่ เพิ่นจะจักตอกแต่ว่าอันนี้ เฮาสิเอาลำข้าวหั่นล่ะหรือว่าต้นข้าวนะมามัดจังซี่ นี่ มีเทคนิคของมันอีกได้
โอเคเอาไว้เลยเนาะ ง่ายดี
มาก็ได้
ทุ่งนา กว้างใหญ่ไพศาล นี่ก็เป็นภูเขารอบๆรอบๆทุ่งนาเลย
ติดกับภูเขาเลยล่ะ เราต้องอยู่
ถ้าแดดมันมาว่างนี้มันก็จะบดเลยพี่น้องเพราะว่าบา ผ่าภูผาบังแดด ถ้ามันกลายไปพุ่นแล้วก็ถือว่าแดด เอาเลยยังบ่ได้ได้ละ โอ้ถ่ายรูปยังบ่ทันเนาะ จะมารอบหน้าพุ่นละ มาอยู่ลงมัดเข้าแล้วอีแม่ไปไสแล้วเราไปจ้ะ โอเค
พี่น้องหลังจากที่ขึ้นจากเกี่ยวข้าวเนาะ เฮาก็มานั่งพักเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สะออนแต่บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศหันดีแฮงอยู่นี่นะ ตอนที่เกี่ยวข้าวนะก็โอ้ย ก็มีการเมื่อยนะพี่น้องเมื่อยแน่แล้วก็มีความสุขเองแหละ ความสุขแบบบ้านๆนะพี่น้องแต่ว่าสาวไร่สาวนา เฮาก็ต้องได้สู้ซนพี่น้องเอ้ย ก็ต้องได้สู้ซนเมื่อยส่ำใดก็ต้องอด มันเพื่อสิได้แต่ละอันพี่น้องมันบ่แม่นเรื่องง่าย ตอนนี้สาวจอยก็มาเกี่ยวข้าว บรรยากาศอยู่หน้าเฮาก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องกะ ความสุขแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นชาวไร่ชาวนานี่ต้องลุ้นพี่น้องว่ามื้อใดข้าวเฮาสิสุกมื้อใดเฮาสิได้เกี่ยวเท่านั้นพี่น้องความคิดของชาวไร่ชาวนา คันว่าปีใดข้าวเป็นนะ ปีใดข้าวเป็นนะพี่น้องโอ้ย ก็มีกำลังใจ ถ้าว่าปีใดบ่ข้าวบ่เป็นนี่พี่น้องโอ้ย ท้อแท้ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็จะมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันว่าปีใดนี่ข้าวเป็นข้าวงามข้าวเป็นงวงยาวนี่โอ้ความสุขไปใส่ก็ได้อวดคนอื่นนะพี่น้องโอ้ข้าวนาข้อยงามจังซั่นจังซี่ถ้าว่าปีใดข้าวบ่เป็นพี่น้อง จนบ่อยากเว้านำไผเลย มาเบิ่งหน้าก็บ่มีเหือแฮงสิมาเบิ่งแต่ว่าไข่แน่พี่น้องปีนี้ก็ นาแม่เนาะก็เป็นอยู่พี่น้องเอ้ยก็งามอยู่ ก็เป็นหน่วยเป็นเม็ด ปกติดีอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้บ่เป็น มาเรามาลุ้นเบิ่งว่าปีนี้สิได้จักสอบนะพี่น้องหรือว่าได้จักถุงหั้นนะ ก็รอติดตามเบิ่ง ก็หากะเกี่ยวได้2มื้อ3มื้อนั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเขาก็ลมพัดเย็นๆพี่น้องแต่เสียดายบ่มีหยังกินพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิหาหยังกินนี่นะเที่ยงตอนเที่ยงนะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนานะพี่น้อง เถียงนาเพิ่น ความสุขแบบบ้านๆพี่น้อง หาใส่ได้
ใส่ชุดตอกยาวๆเช้าห้า เน้นขึ้นหน่อยนึง
ป่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบ รวดเร็วเพราะว่าญาติน้ำฝนนะพี่น้องนี่แหละเพิ่นว่า ชาวไร่ชาวนาต้องลุ้นฝนถ้าฝนตกนะคือจบเลยพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่า ถ้าไปเฮ็ดออดๆแอดๆเนาะสาวจ้อยนี่ก็จะแม่หันลงก่อนสาวจ้อยจะอยู่ตำหลัง เมื่อกี้นี่ก็คือแดดแห้งพี่น้องบัดพอสิมืดฝนก็มาบัดเดียวแบบฝนสิตกก็คือ
มาดีบ่บัดนี้ มาดีบ่
ให้เพิ่นมาครับ เพิ่นมาจึงไปมัดอีกยังลายมันได้ทีนี้
มัด จะเบิ่ง
เออมันบ่มาบ่ทันเท่าดอก
พอได้มัดพอไทยมันนี่
เป็นยังไง
เมื่อยเล่นกับผล
ชีวิตเนาะ
ยานผลมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี่มีบทเรียน
บ่ทันเนาะ
หาบเข้ายังบ่แล้วได้หาบคือไว้เถียงนี่ละไปแม้ละจุบ่เหลือนะ
เออ
มันฝนตกหาไม่ได้ฮะแล้วบ่อยากเข้ากองยามมันอับ แต่มื้อนี้น่ะ จื้อไว้นะลงตะเวน
แบบเมื่อยแฮง
ถ้าบ่มัดแต่เช้านี่คือสิบ่ทันคือเดียวนี่ก็
ญาติเวลา บ่ทัน
อ๋อไฟบอลลิ้น
กินน้ำก่อน
ลำบาก น้ำใส่น้ำเจ้าบ่
วัดไว้นี่น้ำเจ้าเนี่ย
เออน้ำ ฮะ เออ
ไม่เท่าขึ้นกับเบกขึ้นมา
ขอบใจ
เกี่ยวนี่
เกี่ยวมือแล้ว
อยู่ห้องนี้ละ
เกี่ยววัด
บนลง
ต้องได้เฮ็ด พิธีพิธันแห้งแล้วก็ต้องได้ไว้อีกพี่น้อง
มันเฮ็ดง่ายเพราะเราวัดเฮ็ดเช่าช่องเช่าช่องอย่างยานะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นกองข้าวนะพี่น้อง
นักเข้าวัด
อ๋อบอกว่านั้นมันเช่าสี่เช่าห้า
จนแน่นว่าเอิก
เห็นมัดน้อยๆนี่
แล้วไปเข้าแห้ง
แกงข้าวนี่ห้องยังชุ่มจังเลยนะแม่
แม่ไม่เท่าก็
ฮะก็เมื่อย
<laughs> เมื่อย
ตายเห็ดขยันเดี๋ยวนี้
นี่แหละชีวิตสาวนา ตอนนั้นคือแม่บ่เรียนเก่งๆ
เรียนได้บ่มีเงินส่ง
มาเด้อ มาเอาอันนั้นมา
โอเคยัง
พวกไปก่อน
ใจ
คันว่ามันบ่นั้นจึงไปมัดต่อ ว่าให้มันมัด
นั่นแหละบอยเฮียนหนังสือเฮียนเก่งๆ เป็นเจ้าเป็นนายอยู่ในโต๊ะ อันนี้กำลังออกพี่น้อง น่าจะเป็นเดือน12พอละ จึงได้เกี่ยวเนาะเพิ่นกำลังออกงวง งวงก็ยาวๆพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องตอนนี้สาวจ้อยก็ เดินทางกลับนะพี่น้องเนาะ เปของมาลงตรงยัง <laughs> หลายอันทันยางพี่น้องเพื่อจะได้มานาแต่ละเช้ากะ ไปเฮาก็สิเดินทางกลับก่อน ตอนเดินทางกลับนี่ก็จะแวะมา เก็บภาพบรรยากาศนะพี่น้อง กะ งามแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแสงแดดนะพี่น้องบ่มีแสงแดดเพราะว่าฝนตกจ้านี่แหละเกี่ยวข้าวแบบลำบากลำบากพี่น้องเอ้ย ต้องได้ เกี่ยวแล้วก็กู้อีกมันหลายอันแฮง ฝนตกเฮาก็ได้ เดินทางกลับ มืดฝน ฝนในทุกมื้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวแบบลำบาก อันนี้เฉพาะเฮาใส่ข้าวดอนะพี่น้องมันก็จะได้เกี่ยวไว ถ้าว่าข้าวงั้นนี่ก็จะประมาณนี้เพิ่นก็กำลัง ออกงวงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนี่บ่ให้เว้าพี่น้องบรรยากาศดีแฮง มา เดินทางกลับก่อนพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มสุกแล้วตรงนี้นะ เริ่มสุกเริ่มสิได้เกี่ยวแล้ว การเดินทางนี่ก็ หดหูแฮง เพื่อสิได้ฮอดเฮือนฮอดซานกะตอนนี้เราเดินทางนี่4 โมงเลยพี่น้อง เลิกแต่เว้นปกติเนี่ย5 โมงยังหรือว่า5 โมงครึ่ง แต่ว่ามื้อนี้หัน4 โมง เดินทางกลับ อันนี้แหละพี่น้อง ถึงว่าสิเมื่อยส่ำใด เหน็ดเหนื่อยส่ำใดผู้ไปเฮ็ดเวียก ก็ต้องสู้นะพี่น้องคือไอ้ต้อมเพิ่นก็ต้องได้สู้ บัดสาวจ้อยอยู่เฮือน ผู้หญิงคนนี้ บ่เคยอยู่ลาพี่น้องต้องได้เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ ก็หลายๆคนที่เว้าใส่นะพี่น้องก็คือ สาวบ้าน คนร่วมบ้านนำกันนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็มักจะเว้าว่า เงินเดือนผัว หมื่น 20,000 30,000ว่าซั่น ยังมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนายังมาเกี่ยวข้าวยังมาหาตัดฟืนยังมาหาหน่อไม้ พี่น้องเอ๋ย คนเฮาหั่นนะ เงินเดือน มันบ่ได้คงที่การใช้จ่าย แม่นอยู่ว่าเงินเดือน2-3 หมื่นก็สำหรับสาวจอยก็คือว่าหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย้อนหยังเฮาบ่มีพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีย้อนว่าเฮาทุกข์เฮายากย้อนว่าเฮา บ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยได้ ตอนสาวจอยเป็นแม่บ้านอยู่เวียงจันทน์นะพี่น้อง เงินเดือน1,100 1,100ก็เดือนหนึ่ง600,000พี่น้อง ถ้าตอนนี้ก็เป็น660,000หรือว่า650,000ประมาณนี้แหละ ก็เคยอยู่มาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ความ เฮาบ่มีเฮาทุกข์เฮายากก็ดิ้นรน จนมาฮอดปัจจุบันนี้พี่น้องสาวจอยคนเก่า ยังคือเก่าบ่เคยเปลี่ยนแปลง บ่ว่าการเว้าหรือการกระทำพี่น้องก็คือเก่าเนาะ ยังเฮ็ดหน้าที่คือเก่ายังเป็นคน ขี้ร้ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ยังเฮ็ดเวียกคือเก่า คนเก่าเนาะพี่น้อง มาเฮาสิเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้อง
ใช่ ทองกับยา
ยังบ่ทันได้ฮอดเฮือนพี่น้อง ย่างไป บักไกลๆ
มานะจะเจ็บใช่จ้า
มึง แม่เฒ่า อันนั้นก็แม่เฒ่าสองคนเลย พาได้ย่างมาแต่นา ตอนนี้พาเดี๋ยวสิย่างเมื่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ แต่ละมือต้องเป็นแบบนี้ทุกมือพี่น้อง เสื้อผ้างามๆบ่เคยได้ใส่ อาหารแซ่บๆบ่เคยเห็นบ่เคยก็ได้เห็นแต่ทงไร่ทงนามื้อใดก็ได้เข้าสวน
มื้อใดกินพี่น้อง
คันบ่เปกระตาก็คือว่าเปธง อองจังซี่ล่ะพี่น้อง คันบ่เคยพายกระเป๋าเงินบ่ เคยพายแต่กระเป๋าแต่ว่าบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย คำว่าสบายมันไม่มีหรอก มีแต่หากินไปวันๆ หากินไป ประเทา ชีวิตไปวันๆซื่อๆ อ่ะจังไดก็สู้ๆเนาะ อ่ะพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ มีความสุขมาจากหน้าลูกก็มาฮับแล้ว ลูกสาวลูกชาย ลูกสาวลูกชายนี่ก็เป็นบรรยากาศนะพี่น้องมาแต่ให้จากนา แล้วก็เห็นหน้าลูกๆก็มีแห้งแล้วพี่น้อง ลูกๆเพิ่นก็อันนั้นก็กาฟิวฟิวเอ้ย เต้ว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 นี่ กินฮอดแม่บ่ กินฮอดแม่บ่นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ฟิวฟิว มีหยังฮะ นี่ ทักทายสบายดีก่อน คือสิคันแฮงบ่ได้อาบน้ำสองมื้อสามมื้อละ บ่มีเวลาอาบให้เพิ่น ลูกมาฮับอ่ะพี่น้องตอนนี้สาวจอยก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว EP นี้สาวจอยก็สิได้ลำลาพาจากพี่น้องสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้กันนะพี่น้องเนาะเขากล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย